โดน อืมโดน เห็นแค่เงาเงานึกว่าเล็กนะครับ มา โอ้โหอู้สวยๆครับพี่ๆเลยนะ อู้โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ๆนะนะเซียนปลาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาหาเลาะยิงปลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ พามาเลาะดูไปเรื่อยๆครับจนถึงหมายปลานิลนะครับที่ผมเคยเห็นนะที่พานอันยิงได้นะครับ เดี๋ยวมาเลาะมาดูกันว่าผมจะมานหรือเปล่าเนาะวันนี้น้ำก็ลดลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเขาสูบทำนาปรังเนาะ นี่ครับดูครับ นี่นะ ลดลงเยอะมากเลยครับ วันนี้ฟ้าก็เปิดดีครับ ลมก็ไม่ค่อยมีนะครับวันนี้มีแต่มันไม่แรงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามาลุ้นมาติดตามรับชมด้วยกันนะครับว่าผมจะหมานหรือเปล่านะวันนี้ น้ำก็ลดลงเยอะด้วยครับปลาก็น้ำก็ยังไม่ใสนะมันขุ่นอยู่เลยครับ ไม่ยอมใสเลยครับ หามองตัวยากนะครับช่วงนี้ ไปไปติดตามรับชมด้วยกันครับว่าผมจะหมานหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะไปครับ ไป แดดก็ยังไม่ส่องถึงคลองครับเพราะว่าน้ำมันลดลงไปเรื่อยๆเนาะ ต้องให้ร่มให้ให้แดดมันส่องไปฝั่งนู้นนะมันจะมองเห็นตัวปลา วันนี้ก็เอายกยิงมาครับวันนี้ ไป ไปลุ้นด้วยกันว่าผมจะมาหรือเปล่าเนาะ ปลานิลก็ยังไม่เจอเลยครับ ไม่รู้หายไปไหนหมดนะ ตอนน้ำหลากอ่ะมันอยู่ตรงนั้นเต็มเลยนะครับ พอน้ำลดมันไม่รู้หายไปไหนนะ ไม่ลอยไม่อะไรเลยครับ โดนไหม อืมไม่โดนครับน่าจะเป็นฝูงกระสูบนะเมื่อกี้ โอ้ย ลงต่ำไปนิดครับเมื่อกี้ ไซส์สวยอยู่นะฝูงกระสูบอ่ะ หืม ลงต่ำตัวปลาเลยครับเมื่อกี้ ไซส์สวยเลย นัดแรกก็พลาดซะแล้ว <laughs> หืม ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ ตัวนี้แหละโดนของแท้ ของแท้แน่นอนครับตัวนี้ กระสูบใสสวยเลยครับ นะ ของแท้ <laughs> โอ้เอออยู่อยู่อยู่ อือหือ มันไล่กัดลูกปลาเล็กๆนะครับเต็มเลยพวกปลาช่อนก็เต็มเลยมันขึ้นนะ อือหือขึ้นจิบมา มา แต้มแรกครับน้ำลดลง อย่างเยอะเลยครับเพราะว่าเขาสูบใส่น้ำปรังนะ ลงเร็วมากเลยครับน้ำ โดนเต็มหัวครับ ใสสวยใสสวย โอ้โหโดนตะข่ายเก่าอีก มาทั้ง ทั้งพวงเลยทีนี้ โดนตะข่ายเก่า ขึ้น ขึ้นโคกแล้วก็ขึ้นฝั่งแล้วก็สบายใจครับไม่ต้องกลัวว่าจะหลุด <laughs> ถ้ามาอยู่ติดน้ำนะ นี่ครับโอเคครับโดนหน้าครับโดนตรงปากเลย ใสสวยครับพี่นะนะ ใสก็โอเคอยู่ ไป ลุยกันต่อครับ ใสสวยครับ ไปลุยกันต่อครับ มาพวกปลาขาวเล็กๆเต็มเลยครับ น้ำมันลดทีนี้มันมาลอยอยู่ตรง ปากคลองนะ เต็มเลยครับพวกปลาช่อนปลาอะไรก็ขึ้นเต็มเลยด้วยครับมันขึ้นนะ ดูพอน้ำมันลดลงเยอะครับคลองนี้มันไม่ไม่ลึกนะครับ ตื้นๆครับ น่าจะเหลือไม่เมตรกว่าๆนี่แหละ ดูว่ามันขึ้นเต็มเลยนะ ไป ดูกันต่อครับ โดนไหม อุ้ยไม่โดนหรอ โอ้โหช่อนใหญ่เลยนะ อือหือไม่โดนครับ โอ้โห เสียดาย สายไม่วิ่งอย่างนี้รู้เลยครับ โอ้ สุด โดนโดนไหม โดนโดนโดน โดนครับ น่าจะเป็นกระสูบนะเห็นแค่เงาเงาครับ น่าจะกระสูบนะ มันย้อนแสงด้วยเนาะมันมองยากครับ หลุดยังนี่ มือยังยังยัง โอเค ใสสวยครับพี่ๆนะนะโอ้โหใสสวยเลย เห็นแค่เงาเงานึกว่าเล็กนะครับ มา มา ใสสวยครับ ใสใหญ่เลย <coughs> นี่ครับ โอ้โหใสใหญ่เลยครับพี่ๆนะนะครึ่งโลได้นะเนี่ย โอ้โห โอ้ผมนึกว่าเล็กครับ หันหน้าให้นะ ผมไม่เห็นว่ามันหันหน้าหรือหันหลังครับเพราะว่าผมเห็นแค่เงาเงานะ โอ้โห ใส่ครึ่งโลครับนี่ ใหญ่อยู่นะ เท่าฝ่ามือผมเลย อู้นึกว่าไม่โดนครับ เมื่อกี้ผมโยนก้อนดินลงไปใน น้ำด้วยนะครับเพราะว่าโยนปุ๊บปลามันจะรู้มันจะ คิดว่ามันไล่กัด <coughs> เทคนิคเล็กๆครับ <coughs> ใสสวยครับ มา มาครับกระสูบแต้มที่สองนะ ไม่เล็กครับใสสวยเลยครับพี่ๆนะนะ นี่นะครับ โดนเต็มๆหน้า มันหันหน้าให้นะแต่ว่าผมมองไม่เห็นว่ามันหันหน้าเลยหันหลังเพราะผมเห็นแค่เงาๆครับ ผมก็เลยลองยิงดูนะ ใสสวยครับใส่ครึ่งโลครับไปลุยกันต่อครับ ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนะ มันลงไปลงมาเพราะตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ป่าหญ้ามันอยู่ลึกครับ ปลามันก็จะมารวมฝูงครับ นะ ลองดูกันต่อว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะ โดนไหม มันขึ้นจิบด้วยนะครับเมื่อกี้ ไม่น่าจะโดนครับ ขึ้นแป๊บหนึ่งลงไปเลยครับ ใสสวยอยู่นะเมื่อกี้ อืม เร็วมากเลยครับ ปลามันเริ่มฉลาดแล้ว <laughs> อืมโดน โดน โดนอุ้ยอุ้ย โดนครับ อืม ไอช่อน ใสสวยเลยครับพี่ๆนะนะ เออ ปิดรถก่อน อุ้ย น่าจะพันแล้วครับ สายบาดมืออีก อือหือ เนี่ยปลาอยู่ข้างล่างนะขาดหรือยังนี่ อุ้ยพันแน่นเลยครับ เอ้าเงียบ อยู่ไหมนี่ หนักๆอยู่นะ เดี๋ยวต้องลงไปเอาครับ สายบาดมือครับเลือดออกเลย มันโดนแผลเก่าครับ เดี๋ยวลงไปดูปลาก่อนครับ อยู่หรือเปล่า หืม นู่นครับลึกมาก โอ้โห ได้ไหมนี่ ต้องโยมลงครับ ไม่รู้ว่าขาดหรือยัง ขาดหรือยังเนาะ นู่นเนาะไอ้ลึกมาก มาแล้วมาโอ้อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่ยัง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  ดูฟองเต็มเลย เออ มามามา มาอยู่มาอยู่ มาอยู่ใจเย็นนะอุ้ย ไม่กล้าฝืนเลยครับเดี๋ยวจะขาด อู้ ขาดจนได้ครับ อู้ย ดังปุ๊ดเลยครับ โอ้โห อดเลยทีนี้ โดนไหม น่าจะไม่โดนครับ มันลงไปแล้วนะ อืมอืมโดนไหม เหมือนโดนนะครับ โดนแล้ว โดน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  ไอช่อนครับ สวยๆอยู่นะ เอาเอาเงียบ เอาไม่ดึง หลุดหรือยังนี่โอ้ยัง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  ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่หรือโดนตรงไหนนะ มันอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ นะ อู้อู้ใส่สวยครับอุ้ยนึกว่าเล็ก แรงดึงดีอยู่ครับ อืม อู้ อืมอืมอืม อู้อู้ใส่สวยครับพี่ๆเลยนะ อู้โอ้โห ใส่สวย เกือบโลอยู่ครับ เกือบโลอยู่ นึกว่าไม่โดนฮะอยู่ใต้น้ำด้วยครับ โอ้โหไซโลครับพี่นะนะ ไซโลมาแล้วไซโล เมื่อกี้ก็ไซนี้แหละครับที่ทำหลุด ทำที่ขาดนะ โอ้โห โอ้โห พี่นะโลกว่าครับนึกว่าเล็ก หืม ดูครับ โอ้โห มองในน้ำดูไม่ใหญ่นะครับ นี่ โอ้โห หืมโคตรใหญ่เลยอะ โดนแก้มครับ เต็มเต็ม อือ นี่ดูขนาดแขน แขนผม โอ้โห อุ้ย นึกว่าจะไม่ได้ตัวใหญ่ซะแล้วครับตัวใหญ่ทำหลุดไปนะทำขาดนะครับ <laughs> ลงลงดึงไม่ทันนะลงไปจับไม่ทันนะมันขาด แต่ก็ได้มาคืนครับนี่ครับ ไซใหญ่เลยครับพี่ๆนะนะ มาแล้วไซโล ในที่สุดก็ได้ครับ <laughs> หลังจากที่ทำขาดมานะ แล้วก็ไซส์ใหญ่เยอะๆเลยครับแต่ยิงไม่โดนนะ ไซโลเลยครับไปเก็บปลาครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว สวยๆครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองที่ผมยิงปลาใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ อี พี ล่าสุดนะครับ ที่ปลากระสูบยักษ์สูบใหญ่ก็อยู่คลองนี้ครับ แต่เจอแค่ตัวเดียวนะ ไปเดี๋ยวขี่ดูอีกรอบนึงครับ วนกลับไปดูอีกรอบแล้วก็ค่อยกลับมาว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะ ผมเห็นมันลอยเยอะครับแต่ว่ามันไม่อยู่ให้ยิงนะครับ น้ำมันลดลงด้วยนะเพราะสูบลงนาปรังครับ ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ อืมโดนไหม อุ้ยไม่โดนหรอ โอ้โห กระโดดเลยครับเมื่อกี้ โอ้โหน่าจะเฉียดหน้านะครับ โอ้โหเสียดายอ่ะ หืม มาครับพี่ๆนะนะวันนี้ผมก็พา เรายิงได้พอแล้วครับวันนี้ <laughs> โอ้ยวันนี้ยิงไม่ค่อยโดนครับแล้วอีกอย่างก็วันนี้ก็ ในพรานเยอะด้วยครับวันนี้ทั้งหว่านแหทั้งดักตะข่ายแล้วก็ตีเบ็ดนะตีเหยื่อปลอมครับเยอะมากเลย ปลาก็ไม่ค่อยลอยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ ไม่ค่อยลอยนะเพราะว่า วันนี้คนหาปลาเยอะครับแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ได้สามแต้มครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับมา นี่นะครับ สรุปผลงานกันครับ โอ้ยวันนี้เสียดายตัวที่ยิงขาดนะครับเกือบจะถึงแล้วครับทีนี้มันดิ้นแรงนะมันขาดเลยครับ มา วันนี้ก็ได้มาสามแต้มก็โอเคครับ ได้ไซโลมาตัวหนึ่งครับนี่ครับใหญ่นะครับนี่ ใหญ่มาก โลกว่านะ ดูดูแขนผมนะ เล็กนิดเดียวครับ แล้วก็สูบไซส์ครึ่งโลครับตัวหนึ่ง ก็ไซส์สามสี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้ว ประมาณนี้แหละ ตัวหนึ่งครับ วันนี้ก็ได้มาสามแต้มนะครับพี่ๆนะนะ ยิงพลาดก็หลายนัดอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้กับข้าวเย็นแล้ววันนี้ ถือว่าโอเคเลยครับได้ช่อนไซส์ใหญ่มา ไซส์หนึ่งนะตัวหนึ่งนะ ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ยังมีโอกาสแก้มืออีกหลายครั้งครับไม่เป็นไร วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ